วันนี้เราจะสอนวิธีการตัดขวดแก้วด้วยหัวแร้งนะครับเพื่อที่จะเอาไปทำเป็นครอบเทียนกันลมนะครับนี่อุปกรณ์หลักๆที่จะใช้นะครับก็มีแท่นตัดขวดตัวนี้นะครับหรือถ้าไม่มีก็สามารถใช้ปากกากรีดกระจกแบบนี้ก็ได้ครับและก่อนตัดนะครับเราต้องกรีดด้วยแท่นกรีดตัวนี้ก่อนนะครับแล้ววิธีการกรีดให้ง่ายก็คือบางจะใช้น้ำมันเนี่ยราดลงไปนะครับมันจะได้ลดความตึงของผิวแก้วนะครับนี่ราดเสร็จก็ค่อยๆกรีดให้เป็นเส้นแบบนี้นะครับ ถ้าใครไม่มีแท่นกรีดตัวนี้สามารถเข้ามาส่องในช่องบังได้นะครับบังสอนไว้หลายวิธีมากเลยนะครับสำหรับวิธีการตัดขวดแก้วส่วนถ้าใครอยากใช้ปากกาเนี่ยต้องหาอะไรมาวัดให้ดีนะครับถ้าเส้นไม่ตรงแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวแก้วมันจะออกมาไม่สวยครับนี่หลังจากกรีดเสร็จแล้วนะครับต่อไปบังจะเอาหัวแร้งเนี่ยมาจี้ตรงรอยที่เรากรีดตรงนี้นะครับ สุดคนอื่นเนี่ยอาจจะใช้ไฟหรือว่าใช้วิธีอื่นนะครับแต่ของบังเนี่ยจะใช้หัวแร้งนะครับถ้าใช้ไฟเนี่ย มันอาจจะเร้าไปทั่วนะครับแต่ถ้าใช้หัวแร้งมันจะแม่นกว่าครับ นี่นะครับวิธีการจี้ก็ประมาณนี้เลยครับ จี้จุดละประมาณ 20-30 วินาทีแล้วก็ค่อยๆเคลื่อนแบบนี้นะครับหรือถ้าใครไม่อยากนับเลขเนี่ยก็ให้เราดูตรงแก้วนะครับถ้าว่ามันเริ่มร้าวแบบนี้แล้วก็ให้ขยับได้เลยนะครับนี่ นี่บางจะกอคลิปนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับนี่ ค่อยๆลากลงไปแบบนี้นะครับเดี๋ยวเพื่อให้เห็นได้ชัดๆเนี่ยเดี๋ยวบางจะซูมให้ดูนะครับว่าตอนแก้วร้าวมันเป็นยังไงจับตาดูให้ดีนะครับนี่ พอแก้วเริ่มร้าวแล้วก็ขยับขวดนะครับ แล้วเมื่อ มันร้าวจนครบรอบวงแล้วเนี่ยก็ใช้มือดึงออกมาได้เลยนะครับนี่เมื่อได้แบบนี้แล้วเรายังไม่สามารถเอาไปใช้งานได้นะครับเราต้องเอาไปลบคมก่อนนะครับถ้าเอาไปใช้ตอนนี้เลยมันก็คือปากฉลามดีๆนี่แหละครับนี่มันยังมีความคมอยู่แล้ววิธีการลบคมนะครับบางจะใช้กระดาษทรายเบอร์หยาบๆเนี่ยนะครับ มัดกับท่อหรือว่าอะไรก็ได้นะครับที่เป็นทรงกลมแล้วก็มาขัดแบบนี้นะครับ ขัดทั้งขอบนอกแล้วก็ขอบในนะครับ อันนี้คือขั้นตอนที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าไม่ทำเนี่ย เลือดไหลแน่นอนนะครับเนี่ยอันนี้คือการขัดวงในนะครับก็จะประมาณนี้เลยครับหรือถ้าใครไม่มีกระดาษทรายเนี่ยสามารถใช้หินลับมีดก็ได้นะครับแต่ไอ้วงในเนี่ยจะลับยากหน่อยนะครับถ้าใช้หินลับมีดแล้วส่วนอีกอันนึงนะครับสามารถทำเป็นแก้วน้ำได้เลยนะครับและเหมือนกันครับก่อนที่จะเอาไปใช้งานต้องเอากระดาษทรายมาลบคมแบบนี้ด้วยนะครับนี่เดี๋ยวมันจะบาดปากเอาและต่อไปก็จะเป็นการใช้งานเชิงเทียนหรือว่าคบเทียนนะครับนี่สำหรับคนที่อยากจะถือเทียนโดยที่ไม่ให้น้ำเทียนหยดใส่มือหรือว่าไม่อยากให้ลมพัดเทียนดับนะครับ นี่เราจะเอาเทียนเนี่ยปักลงไปบนฝาแบบนี้ก่อนนะครับฝาเนี่ยเราต้องเอาพลาสติกออกก่อนนะครับถ้าไม่เอาพลาสติกออกเนี่ยเดี๋ยวเทียนมันจะไม่ติดนะครับนี่ ติดตั้งเทียนเสร็จก็เอาขวดมาครอบแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวบางจะเทสให้ดูนะครับวิธีการใช้ก็จุดเทียนแบบนี้นะครับแล้วก็จะจับส่วนไหนก็ได้นะครับมันไม่ร้อนนะครับนี่ต่อไปก็จะเป็นการเทสนะครับถ้าว่าโดนลมพัดเนี่ยจะดับหรือไม่ดับก็ดูเอาเองนะครับวิธีการดับเนี่ยขอแนะนำให้เป่าด้วยปากนะครับนี่เป่าจากด้านบนแล้วมันก็จะดับเองนะครับ